ก็สวัสดีครับนะนะเมื่อนี้ก็ตกไปแล้วครับผม เอากะ ตอนนี้ผมอยู่ อ่า ปั๊มปตทคลองแปดเนาะลำลูกกาคลองแปด เมื่อนี้ตื่นสวยครับผม บ่ได้เรื่องเลย ก็นี่ครับตีห้ากว่าตีห้าครึ่งละยังทันได้หอดใส่อยู่ แต่เป้าหมายเขาคือมองเก้าครับนครนายก แต่เดี๋ยว ผมจะพาไป ตกปลา เน้นตีปลาปลาคอครับมื้อนี้ บ่ได้ปลามาสามอาทิตย์แล้วจักสิเฮ็ดจังใด เดี๋ยววันนี้สิ พยายามสิตกให้ได้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่งกันเออ เจ้านี่งามครับ บรรยากาศอย่างฟินครับผมทุ่งนา ภูเขาครับภูเขานครนายกครับเขาใหญ่นี่นะครับ เพราะมันก้อนเมฆนะครับเป็นภูเขาเลยครับ ขนาดนี้ครับ เราเดินทางต่อดีกว่าครับผม สวยแล้วครับ ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนกับไฟ ถึงรอยกันไทยแล้วเศร้า เขาเที่ยวแล้วครับ ปกติช่วงนี้แถวนี้ต้องน้ำต้องท่วมแล้วครับแต่ปีนี้ไม่มีน้ำเลยครับน้ำไม่ท่วม ตอนนี้แวะไปบึงคลองข้างในครับจะมีป่าอยู่ปะ น้ำบ่ท่วมมันก็ไม่มีป่าครับ ปกติแถวนี้เนี่ย หาตีวัดนาแถวนี้ก็พอแล้วครับมันต้องไปใส่ ปีนี้ไม่มีน้ำครับ ป่าก็หายากเลย ตลอดเนี่ย ก็พลาดครับ เพราะว่าปีนี้ช่วงนี้ผมมีป่า ครับ ทุ่งนา อัน สดใส เป็น อ่ารวงข้าวสีทองครับอันไผ อันคนอยู่กรุงเทพสิบ่มีโอกาสได้เห็นครับผมบรรยากาศแบบนี้ ต้องออกมา บ้านนอกอย่างเดียวครับ ถึงจะได้มีโอกาสได้เห็น เขาเขาเขียวงามครับเขางามอีหลี ตอนนี้เหลืองแล้วครับ นี่ก็ได้เตรียมได้เกี่ยวแล้วแล้วแถวเนี้ย นี่ก็ทายค่อยแล้วครับเกี่ยวหลายๆกันล่ะ ที่เข้าไม้ได้ปุ๊บ ฝนตก สร้างก็สิแฉเลยครับ ทาง ทางหินแห่ครับ ทางลูกลัง ทางไปนาครับ อันครับสภาพ ทางเก่านี่โอ้ย ดิมื่นลมบ่เนาะเดี๋ยว ไปไหน ค่อยๆไปเอาครับ เละตุ้มเป้ครับผม ทาง งั้นรถบ่ครับ <laughs> โอเคครับไปต่อครับ โอ้ไปได้วะเนาะ เดี๋ยวลองไปเบิ่งครับผม ทางนี่ครับ สภาพทางเขาไม้ผมครับ อันบอดเขาอยู่บนนอกเทสเตอร์ผมหาคลิปยากยากกว่าที่ได้ คลิปแต่ละคลิปครับ
เว้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
จังไดก็ต้องหาคือเขาครับผมเดี๋ยวไปหาตกปลาทางไหนกัน ทางไหนพูนล่ะครับ ทางนี่ทางไปบอกครับ เริ่มเละแล้ว อ่าเดี๋ยวไปกันครับผม หน้ายางมันใหญ่ ติดไอ้ที่เรียน ถ้าหน้ายางเล็กมันไม่ค่อยติด อ๋อทำไมเช้านี่เข้าไปน่ะติดแน่ ครับเข้าไปติดแน่เมื่อเช้า ลองดู โอ้ ขอบคุณมากครับผม งานเข้า ขอบคุณครับ โอ้ยดู ดูป๊อกครับผม ใส่โอเคครับ พอได้เผาให้แมวกิน มัน มันไล่มันไล่สวบมันไล่สวบไปสองรอบครับ แต่มันสวบบ่ถือ รอบที่สามนี่ บ่พลาดครับผม ครับนี่นี่เดี๋ยว ปลาบ่ใหญ่ครับผมบ่ใหญ่ใส่ แว่นแว่น ใส่แว่นแว่นครับ เอา เอาเต็มเลย เออ ให้ดินแห้งไหมฮะ นี่ครับผม โอ้ย พอสิได้ พอสิได้ปลานะครับปลาไป สิบเอ็ดโมงแล้วตั้งแต่เช้าครับนี่คลิปแรกเลย นี่ครับผม ครับสะโด ปอกนะครับเนาะ แต่โอเคอยู่ครับพอได้เผาให้แมวกิน <laughs> บ่แห้วแล้วครับอาทิตย์เนี่ย ครับเตะ แก่ขันเก่าเส้นครับผม เป็นเดียวตัวเนี่ย อ่าสายผมใส่นะครับ บางคนก็ถามมาหลายดิ ถามในคอมเมนต์เนาะว่า ผมใส่สายหยัง เบอร์หยังครับ ผมใส่สาย พี อี ของ จินดามณีครับผม นี่ครับ เบอร์สามทักแปด เหนียวครับผมอันนี้เป็นอ่า รุ่นใหม่ครับผมมีหาสี เป็นรุ่นใหม่ ตีลื่นครับผม มันบอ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 พันกันเป็นเกี่ยว จินดาวันนี้ครับกับสายพี่ เบอร์สามทักแปดครับผม ฝากผลงานไว้น้ำครับกับสาย จินดาวันนี้ สุดยอดครับผม บ่แห้วแล้วครับ